เด็กน้อยทำอะไรลูก แม้แต่ตรงนี้หนูก็ยังไม่เว้นนะลูก สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ วันนี้มามีพาทุกคนมาแอบดูเด็กน้อย ดื้อมากเลยค่ะ ราวบันไดก็ยังไม่เว้นนะคะ ไม่ใช่แค่พี่ลักกี้ ดูสิคะทุกคน อุ้ยมามีให้มามีถ่ายหน่อยลูก ทำไมเก่งจังเลยลูก เด็กน้อยกำลังโต ปีนได้หมดเลยนะคะทุกคน ปีนป่ายได้หมดเลย ไปทุกที่เลยตอนเนี้ย ใช่ไหมคะลักกี้ อุ้ยมันมีพูดชื่อผิดอีกแล้ว ใช่ไหมคะมิกกี้ มองดูพี่ลักกี้อยู่ พี่ลักกี้กำลังขึ้นมา นี่ค่ะทุกคน เอาความซุกซนของเด็กน้อยกับพี่ชายมาให้ดูค่ะวันเนี้ย ดื้อมากเลย ปกติตรงนี้จะเป็นแค่พี่ลักกี้นะคะ ที่ชอบขึ้นมาดูมาแอบดูนกตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ แต่วันเนี้ยพอมามีเดินบันไดขึ้นมา เห็นเด็กน้อย เห็นเด็กน้อยดื้อ เด็กน้อยดื้อใช่ไหมครับลูก ปีนป่ายใหญ่เลย ปีนป่ายใหญ่เลย พี่ลักกี้ไปโน่นละ พี่ลักกี้ไปโน่นละ ปีนป่ายใหญ่เลย ดูสิ ราวบันดงราวบันไดก็ไม่เว้น เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อยเก่งแล้วล่ะลูก ทุกวันเนี้ย หนูเก่งแล้วนะครับ หนูเริ่มโตแล้ว ดูสิครับ หนูเดินโชว์ใหญ่เลย ใช่ไหมครับ เด็กน้อยเริ่มโต มิกกี้ มิกกี้ดูมาเมสิเร็ว มิกกี้ เด็กน้อยเริ่มโตนะครับ ปีนป่ายใหญ่เลย ดูสิคะทุกคน ดูสิคะ ปีนป่ายใหญ่เลย กระโดดขึ้นได้หมดทุกที่ทุกที่แล้วค่ะ ทุกวันเนี้ย ไปได้หมดหลังตู้ยงตู้เย็นได้ทุกที่เลยค่ะ เด็กน้อยกำลังโต กำลังดื้อกำลังซน ขอให้ผมเล่นต่อก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวให้มามีไปทำงานให้เสร็จก่อน ข้างบนบ้านเริ่มมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวมองไม่ชัดเนาะ พี่ลักกี้กำลังไปเข้าห้องน้ำถ้างั้นคลิปนี้หนูแค่เอาความซุกซนปีนป่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ My Ubon Family นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะน้องมิกกี้ เด็กดื้อ ดูสิคะ ไปละ สวัสดีค่ะ